กระลุงกระซุ่มกระแก่กระเจ้าหาป่ามาสบายดีมาพอก,กับเบาหน่อยสาวลุงวันนี้สลุ่งสิมานไทยน้ำขุ่หรือว่าน้ำของอะพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะวันนี้ตอนเศร้าวันจันเว็เมื่อก่ะเจ็ดมงเศร้าเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ้านน้อยสาวลูกในเด้อเพื่อผภาคลิปต่อไปวันนี้สาวลุกเห็นน้ำโขงระหว่าน้ำของบรรยากาศดีๆกิจกรกมไาทายพี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะฟังไทยหนองคายจังหวัดหนองคายอำเภอท่าบอ่อพี่น้องบ้านพีเมืองน้องบรรยากาศที่ดีตอนเช้าพี่น้องอันนี้เหือเป็นเห้อของทหารพี่น้องเป็นของทหารเห้อทหาร ไว้รออันกวดกากลังคำกลางคืนเนาะคนละกวดกากลังคำกลางคืนเขาเอื่ังตำรวจหน้ามหรือทหารน้ามี่และพี่น้องเขาเอื้นบรรยากาศดีนะพี่น้องขี่ทรายได้หันพี่น้องหาดทรายหน้ามันบกน้ามเริ่มบกหลายเลยพี่น้องน้ามบกไล่ไหลฝนก็บค่อยมีช่วงนี้เนาะ บรรยากาศดีลายตอนเศร้าพี่น้องจะลุ่งก็มาอัปเดตมาถ่ายพีให้น้องในเบอรนี้กันเนาะอาจสิมีเสียงรบกวนในก็ขอโทษขออภัยเด้อมันอยู่ติดถนนหนทางพี่น้องเมื่อสะลุ่งกับสันแน่ได้เอากันสันมั่นเนาะมังกระเจ้าสิบเบ็ดพี่น้องเจ้าสิบเบ็ดชะลุ่งซุ่มใกล้ใหล้นเบอรกนะเจ้าสิบเบ็ดหาป่าตอนเชร้าสิบเบ็ด ขีดซ้ายหาดซ้ายบบกกุงลวงเลยพี่น้องน้ำบกไาลบรรยากาศดีหลายตอนเช้าฟังไทยฝังลาวใกล้กันเนาะบ้านพีเมืองนอกน้ำก็ไหลแหงอยู่ได้พี่น้องลงน้ำก็จะสิบเว็ดไหลแหง สัล <sm> <Alcohol Physical> <ots> mm ุงเห็นเป็ดกำลังยางลงน้ำแลวทิชชายเป็ดเห็บลงอยูเป็ดน้อยตัวเดียวกำลังสิยางลงน้ำมีตัวเดียวหลงทางมาตัวใส่บ้าน พี่น้องก็จะถมดินถมดินไปอู้หถมดินไปบักไก่ไม้ยางไม้ยางออกกราลัางไกรขาเจ้าสิเริ่มพัฒนาละพี่น้องกระเจ้าถมดินไปบักไก่อถมรอบนอกแล้วขาเจ้าก็จิถมรอบในมองน้ามันะพี่น้องไว้เห็ดทางยางไว้ออกกําลัางไกย เขาเจ้าสืบมไปแบบใกล้ๆหมืนพี่น้องอุ้ยคักเลยนูพี่น้องเนาะบรรยากาศดีหลายคักคักได้เนี่ยพี่น้องเอาไว้เล่นออกปหลังจ่ายก็เจ้าเริ่มพัฒนาไปหลายละบ้านเฮาพี่น้องพัฒนาหลายแล้วไุรอยูตังประเทศ่างเด่นกับบไร้บรีเห็นแล้วเนาะจะลุ้งกับสิทายสิอัปเดตให้พี่เห็นน้องในเบิ่งน้ำกัน กลับมานี่กับบจุจอแล้วบ้านเฮานี้พัฒนาไปหลายแล้วพี่น้องเจริญหูจเจริญตาน้ำของก็ยังจีถมถมไว้แหลนไว้ยางไว้ออกกรลังกายเนาะไว้เป็นที่ท่องเที่ยวว่วงข่วงไปแล้วพี่น้องเริ่มพัฒนาไปเรื่อยแล้วบ้านเฮาหาดทรายกับบกก้งกวางบรรยากาศดีว่ากาเจ็ดโมงเศร้าพี่น้อง กรลุมก็เลยมาอัปเดตมาถ่ายให้เบิงเป็นบรรยากาศธีๆตอนเศร้าเนาะคนสิบเบ็ดเนี่ใส่มองเน่ก็เจ้าขี้เหือหาป่าตอนเศร้าพี่นอ้องอ่าอยู่หากินเนาะบ้านเฮาเนะช่วงนี้ข้าเจ้าก็ได้ปลาหลายอยู่ได้พี่น,น,าากกน้องปลาขาวนะปลาตะกางปลาีนช่วงระไลย ะลุงกระซุ่มไก่ของขาเจ้าหาป่ามากลับบ้านล่ะขาเจ้าไปแต้ดเดือเดือเพี่นอ้องเพราะในึ้นเป็นม้งเป็นเวลาไล้เนี่ยนี่นะเพราะสันพรนจิถึกปั๊บไหมเพราะว่าพมนาป่ามันชีวางไก่แล้วบ่อยังไงหาป่าหลายเนาะค้นหาหลายได้พี่น้องเนี้ยไปไก่ไก่ตีมอยู่บนเมือหาป่าเนะาะก็หากินหายูขข่หากินกันนะเนาะพี่น้องเนาะตามภาษาบ้านเฮา เบ่งบรรยากาศดีๆน้ำกันเดอรว่นสุขสุขคนนะบรรยากาศตอนเศร้าเป็นทางลงพี่น้องเป็นทางลงเป็นทางลงก็เงงจ้าลงเป็นเจ้าเห็นทางลงละะลแล้วก็รถแกดินมาแรนลงไป แดน,นลงไปถมเลยลดแก่ดินอนดีตลงไปถมเจ้าว่าชิถมไปหอดบักใกล้ๆคนนี้จะรุ่งกับบุ้มอย่างไงพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศก่อนเศร้าพี่เน้องเบิงกัน น้ำโขงหรือว่าน้ำของบ้านเฮาหนีน่นะเป็นจังไดช่วงนี้น้ำบุกหรือว่าน้ำขึนน่ะพี่น้นองมาอัปเดตให้พี่หเห็นนองไว้เบิ่งดกันเนาะเฮือตันนีกับไว้เลาะกับากลางคืนเนาะกลางเว้นกับเฮืออีกลำหนึ่งต่างหากเลาะ ลาดตะเวนหวัวขาเจ้าอื่นกังคำกลางคืนฟงซาดลาวผ่านพีเมืองน้องเขาไปจังได้สบายดีเพระสุขุสุคนบ่เนาะมาทักทายกันเอ,อเพระสุขุสุคน จะลุงกับบมีอย่างหลายเนาะมาถ่ายบรรยากาศน้ำขุ่นน้ำของให้เบิง่งสะลุงก็ขอบใจเบิ้งสุขูมสุขนที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุงมาติดตามบบาวน้อยสาวลุง,งฟังไทยฟังลาวต่างประเทศต่างแดนเนาะที่บ่ทิบ่ปปาเบาวน้อยสาวลุ้งม,มีความสุขความเจริญการงานก็ให้ไปได้ดีสุขภาพแข็งแรงเอาบว้พี่น้องบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่า